ครับ หลังจากท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยแล้วลำดับต่อไปก็จะเป็นการกล่าว สรงน้ำพระพุทธวชิรมงคลนะครับ ขอ เรียนเชิญคณะครูบาอาจารย์นะครับตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง
อิมัง
พุทธรูปานัง
พุทธรูปานัง
สงวาริยัง
สงวาริยัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธรูปานัง
พุทธรูปานัง
สงวาริยัง
สงวาริยัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
พุทธรูปานัง
พุทธรูปานัง
สงวาริยัง